คำกล่าวที่ว่า แค้นนี้อีกสิบปีก็ยังไม่สาย ดูจะสะท้อนชีวิตของชายคนนี้ได้ชัดเจนที่สุด คาร์ล อีริกสัน ชายชราวัย เจ็ดสิบสาม ปี ผู้ใช้เวลาทั้งชีวิต เฝ้ารอวันล้างแค้นต่อความอับอายที่ฝังลึกอยู่ในใจมานานกว่าครึ่งศตวรรษ เรื่องราวของบาดแผลที่ไม่มีใครมองเห็นนี้ เริ่มต้นขึ้นที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในรัฐเซาท์ดาโคตาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในยุคนั้น นอร์แมน จอห์นสัน คือดาวเด่นของโรงเรียน เป็นนักกีฬาขวัญใจของทุกคน ชีวิตที่เปล่งประกายและเต็มไปด้วยความสำเร็จ ตรงกันข้ามกับคาร์ล อีริกสัน ที่ทำหน้าที่เป็นเพียงผู้จัดการทีม คอยเก็บลูกบอลและอุปกรณ์ เป็นเหมือนเงาที่ไม่มีใครสังเกตเห็น แต่แล้ว คืนหนึ่งในห้องล็อกเกอร์ ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและหยอกล้อ เรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปตลอดกาลก็ได้เกิดขึ้น จอห์นสันและเพื่อนๆ หยิบสายรัดกางเกงในนักกีฬา มาคลุมศีรษะของอีริกสันต่อหน้าคนอื่น ความอับอายที่ไม่ได้จบลงแค่การเป็นเรื่องล้อเล่นวัยเด็ก แต่กลับกลายเป็นรอยแผลที่ฝังลึกในจิตใจของอีริกสัน กาลเวลาผ่านไปหลายสิบปี ชีวิตของทั้งคู่ดำเนินต่อไป นอร์แมน กลายเป็นครูและบุคลากรด้านกีฬา ผู้ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพ ส่วน คาร์ล แต่งงาน มีครอบครัว ทำงานเป็นนักธุรกิจประกันชีวิต ดูเหมือนเป็นคนธรรมดาทั่วไป แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ความสำเร็จของจอห์นสันนั้น มันไม่ได้ช่วยให้บาดแผลหายไป แต่กลับตอกย้ำความอับอายในคืนนั้นให้ลึกลงไปทุกที ตามคำให้การของจิตแพทย์ อีริกสันมีภาวะซึมเศร้า และวิตกกังวลเรื้อรัง เขากลืนกินความแค้นและบาดแผลนี้ไว้ในจิตใต้สำนึก รอวันที่จะถูกปลดปล่อย และในที่สุดในเดือนมกราคม ปี สองพันสิบสอง ความแค้นที่ซ่อนอยู่กว่า ห้าสิบ ปี ก็ได้สั่งการให้เขาทำในสิ่งที่เหลือเชื่อ คาร์ล ในวัย เจ็ดสิบสาม ปี ขับรถไปยังบ้านของนอร์แมน เมื่อประตูเปิดออก คาร์ไลยกปืนขึ้น และยิงอดีตเพื่อนร่วมชั้นสองนัด ก่อนจะขับรถจากไปอย่างเงียบเชียบ คาร์ลเข้ามอบตัว และยอมรับสารภาพในข้อหาฆาตกรรมระดับสอง คำให้การของชายชราในชั้นศาลกลับกลายเป็นประโยคที่สะเทือนใจ และเผยให้เห็นถึงความเจ็บปวดที่กัดกินชีวิตเขามาตลอด ผมยิงเขาครับท่าน ผมคิดว่ามันมาจากบางสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของผมมาตลอดชีวิต ลูกสาวของนอร์แมนกล่าว ทั้งน้ำตาว่าไม่อาจเข้าใจได้เลยว่าทำไมเรื่องล้อเล่นในวัยเด็กถึงกลายเป็นความแค้นที่ยาวนานขนาดนี้ มันคุ้มค่าแล้วหรือ ก่อนถูกส่งตัวเข้าคุกตลอดชีวิต คาร์ลได้กล่าว ขอโทษภรรยาของนอร์แมนเป็นครั้งสุดท้าย เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกผิดที่สายเกินไป สุดท้าย คาร์ล อีริกสัน ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และเขาปิดฉากชีวิตบั้นปลายลง ด้วยความเจ็บปวดที่ก่อขึ้นจากเรื่องเล็กๆ ในห้องล็อกเกอร์เมื่อครึ่งศตวรรษก่อน เป็นบทเรียนอันแสนเศร้าที่แสดงให้เห็นว่า บาดแผลทางอารมณ์ที่ถูกละเลยนั้น สามารถกัดกิน และทำลายชีวิตคนคนหนึ่งได้อย่างไร้ความปราณี คุณคิดว่าเรื่องล้อเล่นในวัยเด็กควรมีผลกระทบที่รุนแรงถึงเพียงนี้หรือไม่ ลองคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเข้มข้นแบบนี้